พามาคาเฟ่น้องใหม่ย่านพัฒนาการสไตล์ไต้หวัน วันเกิดสาวทั้งที พามาทานอาหารเบาๆที่ร้าน JBU CAFE พัฒนาการ 76 ครับ มาถึงเมนู signature ข้าวอบหม้อดินกุนเชียงกวางตุ้ง ข้าวนุ่มกำลังพอดี ข้าวอบหม้อดินกุ้งอบกระเทียม เปิดมาหอมกุ้งมาก ไหนจะข้าวอบหม้อดินซี่โครงหมูนิวออร์ลีน เนื้อนุ่มๆราดซอสฉ่ำๆบะหมี่หม้อดินเนื้อตุ๋นสเต็กเนื้อพริกไทยดำมาเสิร์ฟร้อนๆซี่โครงหมูนิวออร์ลีน ให้มาจุกๆคุ้มราคา ใครอยากทานเบาๆซีซ่าสลัดและสลัดสเต็กเนื้อ ทางร้านเขาก็มี ไก่ทอดสไตล์ไต้หวันอีกกรอบนอกนุ่มใน มาถึงเครื่องดื่มอัญชันมะนาว เมนูที่ให้ได้ถ่ายรูปเก๋ๆ ชอบใส่อะไรก็จัดเลยสิครับ ชาเย็นเข้มข้นแถมยังมีวิปครีมอีก สับปะรดปั่นที่มีเจลลี่อยู่ข้างใต้ข้างบนเป็นชีสฟิน เมนูของคาวว่าเยอะแล้วของหวานร้านนี้ก็มีอีกเพียบ แนะนำเลยครับว่ามากับเพื่อนหรือมากับครอบครัวก็ไม่ติด ร้านกว้างมาก แอร์เย็นสบาย อาหารก็อร่อย ทานเสร็จก็มีมุมถ่ายรูปให้อีก แค่ร้านนี้ร้านเดียวอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนครับ ที่ JBU CAFE พัฒนาการ 76 ครับ